ผมไม่มั่นใจว่ามีใครมีอาการแบบเดียวกับผมบ้างหรือเปล่า เวลาเราไปท่องเที่ยว แล้วก็เสาะหาที่พักบางคนไม่อยากไปที่ซ้ำๆ แต่สำหรับผมนั้นเวลาเจอที่เหมาะสมก็กลับไปซ้ำ อย่างที่พักที่เราไม่รู้สึกเบื่อเลย แม้จะพักมาหลายครั้งแล้วก็ตาม ฝนตก ตั้งแต่กลางดึกประมาณตี 3ตี 4นะครับ บรรยากาศ ริมแม่น้ำเพชร ที่ Kenaray Farmstay มาจิบ กาแฟแต่เช้า ฟ้ารั่วตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ ผมหวนกลับมาที่ Farmstay แห่งนี้เป็นครั้งที่ 3 ทุกครั้งก็จะมีความเปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องของการจัดวางต้นไม้ การคัดเลือกพันธุ์ต้นไม้มาปลูกในบริเวณรอบๆที่พัก ที่บริเวณแห่งนี้ก็จะเห็นว่ามีพืชพันธุ์นานาชนิดนั้นเติบโต บางจุดของที่พักก็จะมีการเลือกใช้ไม้ใบมาประดับตกแต่งมากขึ้น เป็นไม้กลุ่มของตระกูล Aroid พวกฟิโลเดนดรอนมอนสเตอร่า และก็พวกกลุ่มไม้ใบต่างๆครับ ต้นไม้ที่ลงเอาไว้เมื่อปีก่อน ผมมาเห็นแล้วก็มีการเติบโตอย่างสวยงามครับ ที่พักแห่งนี้อยู่ติดริมแม่น้ำเพชรบุรี โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะมีฝนตกหนักทำให้สีน้ำนั้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แต่ช่วงเย็นๆก็จะหายนะครับ แล้วก็บริเวณฝั่งตรงข้าม ผมเหลือบเห็นว่ามีควายเผือก อยู่ตัวหนึ่งนะครับกำลังกินหญ้าอยู่บริเวณฝั่งตรงข้าม พื้นที่ส่วนของริมน้ำก็จะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปบนต้นก้ามปูครับ แล้วก็มองลงมาด้านล่าง บริเวณด้านข้างก็จะมีท่ายื่นออกไป แล้วก็จะมีเตียงให้เรานอนชิลอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์บริเวณริมน้ำนอกจากนี้ก็จะมีเชือกให้เราโหนแล้วทิ้งตัวลงไปกลางน้ำแล้วก็มีชิงช้า ไกวอยู่บริเวณริมน้ำด้วยครับ ขณะที่เจ้าแมลงตัวสีดำๆที่กำลังทำท่าเหมือนเล่นสเก็ตอยู่บนผิวน้ำก็คือจิงโจ้น้ำที่ขายาวๆจะมีขนเล็กๆจำนวนมากขึ้นปกคลุม ช่วยเก็บอากาศเอาไว้ด้านในทำให้พวกมันไม่จมน้ำครับ ความพิเศษของที่พักแห่งนี้ก็คือ บริเวณริมน้ำเขาจะไม่ก่อสร้างอาคารหรือที่พักให้อยู่ติดริมนะครับ เพื่อจะมีลานของหญ้ากว้างๆเป็นหญ้ามาเลเซียทำให้ ตัวของที่พักนั้นมีความโดดเด่น ก็จะมีพันไม้เป็นพวกฟิโลเดนดรอนหูช้างเลื้อย เป็นฟิโลเดนดรอนที่มีขนาดใบใหญ่ ท่านที่เข้าไปพักก็ไม่ควรจับใบไม้นะครับ เพราะจะทำให้ไม้นั้นฉีกขาดได้ ส่วนเจ้าตัวนี้นั้นเป็นมวนท้องยาว ผมพบเจออีกครั้งที่มุมเดิม ทางด้านของซ้ายมือถ้าเราหันจากฝั่งแม่น้ำเข้ามานะครับ ก็เป็น มวลที่มีท้องยาวมาก ก็จะมีตัวลูกตัวน้อยๆเต็มไปหมด สิ่งที่ผมกำลังสัมผัสอยู่ในมือก็เป็นต้นอ่อนของขิงแดง ยังไม่ทันได้โรยลงไปก็แทงหน่อขึ้นมาได้ ก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับสำหรับต้นอ่อนที่แทงขึ้นมามีทั้งขิงแดงขิงชมพู อยู่บริเวณใกล้กัน ส่วนใบนี้เป็น ฟิโลเดนดอนดินแมคโดเวล ขยายกอใหญ่แล้วสวยงามมาก นี่เป็นกวักพระพรหมลายพราง ต้นนี้เป็นโอซาพุนคล้าไม้หายากจากคอสตาริกาครับ นี่น่าจะเป็นระงดกล้วยครับ ต้นไต่ขึ้นไปบริเวณต้นไม้แล้วก็ ค่อยๆคลายร่างเป็นใบใหญ่ขึ้นไปบนยอดนะครับ ผมดูทรงใบแวบๆคล้ายระงดกล้วย ถ้าไม่ใช่ก็กราบขออภัย ส่วนต้นที่อยู่ติดกันทางด้านขวามือนั้นเป็นราฟิโดเฟอราฟอรามินิเฟอรา ที่มีรูตรงกลางเรียงขึ้นมาบริเวณกลางใบครับ ถัดมาน่าจะเป็นต้นปอฟิลิปปินส์นิยมนำมาจัดสวนเนื่องจากมีใบขนาดใหญ่ แล้วก็มีดอกด้วยครับ ใบก็สามารถนำห่ออาหารได้ด้วย ส่วนต้นนี้เป็นพญากาสัก นี่เป็นไม้ใบเท่ๆนะครับ ที่เราพบได้ในที่แห่งนี้ ส่วนไม้เลื้อยที่เกาะอยู่บริเวณกรงนก เป็นต้นนกยูงรำแพน หรือมหาวิหค อริสโตโลเกีย ไจแกนเทีย มีดอกคล้ายๆกับเนื้อวากิว แต่เจ้าดอกนี้นั้นกินไม่ได้นะครับ มีพิษ ส่วนนกนี้เป็นนกทูราโก เป็น violet turaco ครับ อยู่บริเวณเดียวกับ เจ้านกยูงรำแพน อันนี้เป็นต้นโซ่ทองคำหรือสร้อยสุวรรณ ก็จะมีดอกห้อยลงมานะครับ อันนี้เป็นน้องหมูเด้งนะครับ แต่ค่อนข้างจะแข็งนิดนึง คงไม่เด้งแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างน่าจะเป็นต้นหนวดปลาหมึก พันธุ์อะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจ ที่พักของ Kenaray Farmstay จะปลูกเป็นทรงสามเหลี่ยม ปลูกบริเวณเนินนะครับค่อยๆลาดลดหลั่นลงไปสู่ด้านล่างที่เป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับ เราลาดเดินลงไปจากบริเวณเนินเขานะครับ นี่ก็จะมีต้นไม้นั้นเกาะเกี่ยวบนหลังคาขึ้นไปได้นะครับ เป็นไม้ใบนี้ค่อนข้างเหมาะสมไม้เลื้อยที่สามารถเกาะไต่หลังคาได้ ใครที่ชอบศิลปะการปลูกต้นไม้คลุมหลังคา ก็มาชมการใช้หลังคาของที่แห่งนี้ได้ ไม้เลื้อยที่เกาะอยู่บนหลังคาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเหลืองชัชวาล จะมีกรงนกอยู่บนต้นไม้ใหญ่หลากหลายจุด ขอให้ท่านสังเกตดูนะครับ พันไม้ที่นี่ไม่ได้มีไม้เขียวแต่เพียงอย่างเดียวยังมีตัวที่เป็นด่าง อีกหลากหลายตัวทีเดียวให้ท่านสังเกตดูให้ดี ทั้งกล้วยทั้งเฟิร์น แขกที่ประสงค์จะมาพักที่นี่จะต้องมีความสงบสำรวม เนื่องจากเขาต้องการให้ทุกคนได้มาพักผ่อน ใครที่ชอบทำเสียงโวกเวกโวยวายไม่ควรมาพักที่นี่ ที่นี่ไม่มีกิจกรรมที่ทำให้ท่านบันเทิงเริงใจได้ขนาดนั้นครับ เจ้าต้นทางซ้ายมือน่าจะเป็นต้นเขียวสุรัตด่างครับ ถัดมาเป็นกลุ่มของเฟิร์นใบมะขามแบบด่าง ส่วนเจ้าต้นนี้นั้นเป็นมาแรนท่าเป็นคล้าที่เป็น red maranta ก็มีดอกออกให้เห็นมากมายนะครับ นี่นะครับใบสวยงาม นี่น่าจะเป็นผู้จอมพลสีขาวครับ นี่เป็นปาล์มบางศูนย์หายากทีเดียวนะครับปาล์มแบบนี้ กล้วยที่อยู่ข้างที่พักนั้นเป็นกล้วยด่างแต่ไม่มั่นใจสายพันธุ์ ส่วนถัดไปลึกเข้าไปด้านในเป็นกล้วยผัด ไม้เลื้อยที่เกาะบริเวณหลังคาที่พักนั้นบางคนที่ไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเฮ้ยเจ้าของที่พักปล่อยให้มีต้นไม้ขึ้นรกรุงรังแบบนี้ได้ยังไงแต่ความจริงแล้วเจ้าของเขาตั้งใจปลูกนะครับบางคนอาจมองว่าไม้เหล่านี้จะทำให้โครงสร้างนั้นเสียเป็นความคิดที่เข้าใจผิดครับมันมีไม้บางตัวที่ ไม่ได้ทำให้โครงสร้างนั้นเสียหาย ฝูงนกยูงที่เดินอยู่ใน Farmstay แห่งนี้นั้นได้รับความอิสระ มันจะเดินไปไหนก็ได้นะครับบริเวณที่แห่งนี้ ก็จะมีนกยูงนั้นเดินกวัดแกว่งมากมายแต่เวลาเรารับประทานอาหารนั้นจะต้องระวังให้ดีนะครับมันจะมาแย่งอาหารทุกคนก็แค่ไล่ไปแต่ก็จะมีพี่ๆพนักงานนั้นคอยช่วยเหลือช่วยไล่ ในเวลาที่เรารับประทานอาหารเช้านะครับ ก็ไม่ควรไปจับมันนะครับเด็กๆอาจจะจิกได้นะครับส่วนตอนกลางคืนพวกมันก็จะขึ้นไปนอนอยู่บนยอดไม้ พี่ๆพนักงานก็จะบอกว่ามันนั้นเป็นอิสระ แม้จะปล่อยแบบนี้มันก็ไม่ไปไหนนะครับก็จะอยู่ บริเวณที่แห่งนี้ นี่นะครับก็จะมีทั้งมอนสเตอร่าเดลิซิโอซามีพวกระงดมีจังมีคล้ามีพวกสนฉัดสนเลื้อยมีกล้วยนานาชนิดเข้าใจว่าเจ้าของก็ใช้เวลาทดลองดูนะครับว่า ไม้ชนิดไหนนั้นปลูกเลี้ยงได้ดี ตรงจุดนี้ที่ผมเดินเข้าไปเยี่ยมชมในยามค่ำคืนนั่นเป็นส่วนของ Kenaray Kitchen มีเจ้านกทูแคน มารับแขก นกทูแคน2ตัวนะครับคู่นี้นั้นอยู่บริเวณ Kenaray Kitchen ใครที่ไม่มาพักก็สามารถ เข้ามาชมกันได้นะครับส่วนที่พักจะต้องเป็นคนที่จองที่พักเท่านั้นครับถึงจะเข้าไปชมในส่วนของกรงเลี้ยงนกกรงเลี้ยงลิงแล้วก็ที่บริเวณริมน้ำได้ครับ ใครที่มาทานอาหารก็จะชมในส่วนนี้ ก็จะมีเจ้าทูแคนนะครับออกมาต้อนรับเราสามารถเปิดประตูเข้าไปได้ครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็จะเสียเงิน150 บาทพร้อมถ่ายรูปพร้อมให้อาหาร นี่เป็นนกคีรีบูนหัวหมวก นี่ทรงเหมือนดีเจนุ้ยเลยนะครับ ผมทรงนี้ หรือคุณคิดว่าเหมือนใครกัน ส่วนเจ้านกยูงคู่นี้นั้นตัวที่อยู่ทางซ้ายมือกำลังรำแพนขน เพื่อโชว์ความหล่อหรือกำลังข่มขู่เจ้าตัวนี้กันแน่ นี่นะครับ นี่เป็น ลิงตัวเล็กนะครับ เป็น tamarin cotton top โดยมีหัวสีขาวขนตามตัวสีน้ำตาลนะครับ หางยาวทีเดียวครับ หน้าเป็นสีดำ ส่วนตัวนี้ขนเป็นสีดำๆเทาๆ หน้าเป็นสีขาว ผมไปพัก 2 คืนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันกลับ ก่อนไปก็แวะ Kenaray Kitchen แต่พบว่าวันพฤหัสเป็นวันที่ปิดทำการนะครับ ก็เจอเจ้าทูแคนกำลังพูดคุยหยอกล้อกัน วันนี้ก็จะเงียบสงบเป็นพิเศษนะครับ ใครที่มาทานอาหารวันพฤหัสไม่มีบริการ นี่ดูต้นไม้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าจะมีประตูไม้เก่า แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นนกกระเรียนที่อยู่ทางขวามือ มีนกยูงสีขาว นกยูงนั้นมีทั้งสีขาวสีธรรมดาและด่าง ใครสนใจจะพาครอบครัวไปชาร์จพลังชอบความสงบ ก็ต้องจองกันล่วงหน้าก่อนนะจ๊ะ